พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการพูดคุยกับสสทั้งสองท่านมาตลอดใช่ไหมครับว่าเอ้ยเรายังทำงานร่วมกันอยู่ใช่ไหมเรายังจะไปต่อด้วยกันไหมแล้วก็ได้รับการยืนยันแบบนั้นมาตลอดนะครับทีเนี้ย
อ๋อเขายืนยันมาตลอดว่า
พฤติกรรมมันเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ย
ฮะ
ด้วยความไม่ชัดเจนแล้วก็บางอย่างที่อย่างที่บอกเราพยายามจะพูดคุยแล้ว เพื่อเอาความชัดเจนคือเราไม่ได้ว่าอะไรเราเคารพในการตัดสินใจของทุกท่านในการจะย้ายพรรคหรืออะไรก็ตาม
อ่าฮะ
แต่ผมคิดว่า
ครับ
to be fair กับพรรคเราเนี่ยท่านก็ควรจะมีความชัดเจนตั้งแต่ day one ทุกๆ การเลือกตั้งเนี่ยตัวสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเปลี่ยนทุกๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเปลี่ยนเป็นคนหน้าใหม่ๆหน้าเก่าๆเข้ามาตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อันนี้
ไอ้เรื่องการเปลี่ยนพรรคเนี่ยอย่างที่บอกทุกพรรคเป็นสถาบันการเมืองจะใหม่หรือเก่าจะใหญ่กลางเล็กเนี่ยก็คนที่ทำงานการเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายแล้วเราก็เคารพตัดสินใจแต่ในเคสพิเศษสองอันนี้คือเราคุยมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่มีความชัดเจนมาทางเราก็มองว่าอันนี้เป็นอาจจะเป็นเคสที่ไม่เหมือนเคสอื่นๆเราเป็นสถาบันการเมืองเราสิ่งที่เราทำได้คือสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าพรรคเนี่ยจะสามารถนำนโยบายแล้วก็ส่งมอบให้พี่น้องประชาชนได้พอเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คงจะมีสมาชิกบางท่านที่รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วก็อาจจะไม่สามารถนำนโยบายหรือนำสิ่งต่างๆของรัฐเนี่ยไปสู่ประชาชนในพื้นที่ของของท่านได้ก็เลยมองว่าควรจะไปอยู่กับพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่เพื่อที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปกติแต่แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าคุยกันตั้งแต่วันแรกแล้วว่าโอเคไม่เอาแล้วนะเราจะขอไปอยู่กับพรรครัฐบาลเพื่อไปทำเพื่อพี่น้องประชาชนเราก็ไม่ได้ติดอะไรเคารพในการตัดสินใจ